เรามาอยู่ที่สนามกอล์ฟสอยดาวนะครับ ชาเตียมกอล์ฟสอยดาวรีสอร์ทนะฮะ แล้วเราก็มาอยู่กับโปรโคโคนัทนะฮะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ หล่อเหมือนเดิมฮะ นี่ครับโปรโคโคนัทของเรานะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะเปิด ถุง <laughs> กอล์ฟของโปรมะพร้าวนะครับ What in the bag ของโปรมะพร้าวนะครับ เดี๋ยววันนี้จะให้โปรมะพร้าวแนะนำหน่อยครับว่า ในถุงเราใช้อะไรบ้างครับ
Driver ครับ driver เป็น
driver ก่อนเลย มาดูครับ
Callaway Paradym ครับ เป็นตัว
พาราดามนะฮะ
ครับผม Three Diamond Loft เก้า
ก้านฮะ
ก้านเป็นตัว Ventus ที อาร์ หก เอ็กซ์ ครับ
โอ้โห ตัวนี้สเปคเทพ
สเปคเทพครับ เทพ
ตียังไงก็อยู่
ตียังไงก็ไปครับ
โอเค
ครับ ไม้สามก็เป็นตัว Rogue เอส ที ครับ
โอเคครับ อันนี้คือ
นี่เป็นรุ่นปีที่แล้วครับ
ทำไมถึงยังใช้ตัวเก่าอยู่ฮะ
ตัวใหม่ยังไม่ได้ครับ
โอเคครับ แล้วปรับยังไงฮะ
เอ่อ setting เป็น ดี เอส ครับ
หัวดอนะฮะ
ก็เป็น
อืม
<laughs> หัว draw draw ครับ
draw นะครับโอเคครับ
ครับผม draw
ขอดูส่วนของก้านนะฮะ
ก้านเป็น Ventus เจ็ด เอ็กซ์ ครับ Fujikura
อือหือ โอเคครับ สเปคยอดนิยม
ครับผม
เยี่ยมฮะ ต่อที่หัวไม้ห้าครับ
ครับ ในห้าก็ เป็นตัว เอ็ม ห้า ครับ ตัวแรงฮะ
เอ็มห้า โอ้โห นี่ย้อนยุคกลับไปอีก
ครับผม
รุ่นนี้ก็ต้องมีหกปีได้แล้วเนาะ
ตัวแรง น่าจะได้ไม่ไม่ถึงประมาณสี่สี่ปีครับสี่ปีประมาณสี่ปี
ห้าหก ถึงไหม โอเคครับแล้วปรับยังไงครับ
เอ่อ ปรับเป็น low ครับ เป็น lower ครับ
low lower คือต่ำกว่าอีก
ใช่ เป็น lower ต่ำนิดนึงให้มัน
ครับ
fade นิดหน่อยฮะ
โอเคครับ
ครับผม
ส่วนก้านนะครับ
ส่วนก้านเป็นตัว Rogue แปดสิบ
Rogue
ที เอ็กซ์ ครับ
แปดสิบ ที เอ็กซ์ คือมะพร้าว เป็นพวกยกเวทนะฮะก็จะต้อง
ฮะก็โหไม้ห้าก็ต้องหนักๆเอาไว้ฮะเอาไว้ยกทุบ
ครับ โอเคครับ
ครับผม
ครับ หัวไม้ห้านะครับ ไม่ใช่กระสอบทราย อ๋อครับ เดี๋ยวไปเจอไม้อีเตของเขาฮะ
เหล็กสามฮะ
นั่นนะฮะ ไม้ตัวนี้แหละครับ เดี๋ยวจะมี
เป็นตัวเอ่อ Fly High และกับ Diamond ฮะ Mizuno Pro
Fly High Like a Diamond นั่นมันเรฮาน่าป่ะฮะ อ๋อ Mizuno Pro นะฮะ แล้วก้านฮะของดูของก้านนะ
ครับผม ก้านเป็นตัวเค บี เอส Tour Hybrid Prototype ครับ เก้าสิบเอส
โอ้เก้าสิบห้า เอสเออ
ครับ เก้าสิบห้า เอส
คือต้องการ feeling หน่อย นุ่มๆสบายๆ
คือตัว เค บี เอสมันปลายเขาแข็งอยู่แล้วครับ
ปลายแข็งไม่ฉีก
ใช่ ปลายแข็ง ครับผม
ครับ โอเค มาต่อที่ชุดเหล็กนะครับ
เหล็กเจ็ด
ฮะเหล็กเจ็ด
เหล็กก็จะเลอะนิดนึงครับเพิ่งตีมาเป็นตัว
ครับเป็น
Titleist ซี บี ครับ เจ็ดหนึ่งหก
เจ็ดหนึ่งหกโอ้ยังย้อนยุคกลับไปนิดนึง
Vintage ฮะ
เพราะว่าเราต้องการระยะที่ มั่นคง
เปล่าฮะ เราไม่ได้สปอนเซอร์ฮะ
โอเคครับ
ครับ
ครับคำตอบง่ายๆจากโปรมะพร้าวซึ่งไม่ไม่ได้ประโยชน์อะไรฮะครับ
เอ่อ
ไปเริ่มที่เวทครับ
ชุดชุดเหล็กครับ
ชุดเหล็กผ่านไปแล้วครับ
อ๋อ
ครับผมโปรมะพร้าวอาจจะมึนๆนิดหน่อยนะครับขอโทษที
wedge เป็นตัวเอ่อ Wedgeworks ครับ
เวทเวิร์กวอกกี้ดีไซน์ครับ
ครับ ครับผมตัวโต
อ่า สแตมป์ว่าโคโคนัทนะฮะ
Coconut ครับครับ ปล่อยไม่ได้ครับรู้หมด
อ๋อสวยมากครับ ปล่อยไม่ได้แน่นอนครับ อันนี้ก็คือ ที grind นี่ก็คือจะ low bounce จัดๆคือสอดสอดนี่ดังซึดซึดซึดยังไงก็หยุดใช่ไหมฮะ
ครับ เป็นถาวรวิรจ่ายไกลฮะ ครับ เมื่อไหร่ไม่รู้ครับ
เหล็กนี่เลี้ยงปลาคาร์ฟสี่ห้าตัวครับ เล็งเห็นอยู่ ตรงกลางร่องนี่ ใช่เลยฮะ ตัวนี้หยุดมากใช่ไหมฮะ
ตัวนี้ก็เป็นการเอ่อเป็นรอฮะ
รอ
รอรอคอย
รอ รอคอย โอเคครับ
ครับผม
เยี่ยม ในส่วนของพัตเตอร์ครับอันนี้ไฮไลท์เลยฮะ
ทีเด็ดเลย
ปอก Circle T ด้านในคือ อือหือ ชักเข้าชักออก โอ้โหฮะ เป็น round back นะครับ
round back ครับใช่ฮะอันนี้เป็นลายสั่งสลักมาพิเศษ
คือความพิเศษกว่านั้นคือเราทำความยาวมา ยังไงฮะ
สามสิบแปดนิ้วครับ
โอ้โห
เป็นตัว counter balance
ห้าสิบหก
อันนี้บอกได้เลยว่าใช้ก่อนลิกกี้ฮะ
ห้าสิบหก ใช้ก่อนลิกกี้
ครับผมครับผม
ลิกกี้ ลาวเดอร์
ครับลิกกี้ลาวเดอร์ฮะ
ครับมันมันยาวแล้วมันดีไงฮะ
เออคือมันเป็น counter balance ยาวแล้วมันราวแล้วมันดีมากครับมันถึง
มันถึงมันถึงยาว
อ่าคือพอมันเป็น
อืม
พัดถึง
counter balance เนี่ยพัดถึงใช่ครับพัตเตอร์มันจะหนัก
อ่าไหนขอ set up ให้ดูหน่อยฮะ
ใช่ครับ พอ ตีให้ดูเลยนะฮะ
เฮ้ย พัดก่อนนะถ้าจดฮะ
นี่ฮะ
อ๋อ มันจะช่วยให้ balance ใช่ไหมส่วนที่เหลือมันจะเป็น
ใช่ถูกต้อง
counter balance ไปในตัวเนาะ
ทางแขนขวากับพัตเตอร์เราจะเป็นเส้นเดียวกันครับ
อ่า โอเค
ไปหาซื้อกันได้ครับ
โอเคครับ เยี่ยมมาก
ที่โปรหนึ่งช็อป
ที่โปรหนึ่งกอล์ฟเซ็นเตอร์
ครับผม
ไม่มีฮะ <laughs> ว่ากันด้วยเรื่องของวันนี้ครับ จะมาขอให้โปรมะพร้าวโชว์ช็อตเทพของโปรมะพร้าวหน่อยครับ
ครับ ก็เป็นช็อต
สอนสอนแฟนคลับหน่อยครับ ว่าโปรมะพร้าวถนัดลูกไหนแล้วจะเล่นยังไงอะไรแบบนี้ฮะ
ครับ ก็ผมจะชอบเล่นลูกเอ่อลูกแทงฮะ
แทงโปรมะพร้าวชอบแทงโดยโดยโดยสัญชาตญาณอยู่แล้ว
หรือว่าลูกลูก ครับบางทีสูงบางทีต่ำฮะอันนี้ก็แทงรวมบ้างไม่ใช่อันนั้นบอล
อ่า ครับ ครับ โอเค
ครับผมเอ่ออันนี้เป็นเหล็กสาม
ก็คือ ไอตัวมิซูโน่ใช่ไหมฮะโอเคครับ
ครับผมใช่ครับ
ตัวนี้เราจะเล่นช็อตแบบไหนครับ วันนี้จะมาโชว์ช็อต
เป็นถ้าเป็นเอ่อถ้าเป็นภาษาฝรั่งเขาก็จะใช้คำว่า stinger ฮะครับเป็นลูก
stinger
stinger ถ้าเป็นคนไทยก็
คือจมูกเป็นไรครับเมื่อกี้
มันก็จะแทงๆหน่อย
อ่าโอเค โอเคฮะ
ครับผม
เดี๋ยวเรามาดูโปรมะพร้าวตี stinger นะครับ
การการตี
ฮะ
stinger ก็เอ่อตำแหน่งลูกสำคัญครับตำแหน่งลูกก็จะขวากลางค่อนขวานิดนึงสำหรับตำแหน่งลูก
อือหื
อืม
อ สวยงามครับโปร
สวยจัด
ขออีกดอกได้ไหมฮะ
ได้ฮะ
โอเคครับ ขออีกดอกครับ ชัดๆนะครับ อีกสักทีอะช็อตนี้นะครับ โอ้โหฮะขอบคุณมากครับโปร
ยินดีครับ
สุดยอดครับ
ขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณครับ โอ้โหน้อมน้อมถ่อมตนมาก ถุงใบนี้นะครับ ไปเจอที่ไหนไปได้เลยนะฮะ อุ้มไปได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับโปร
ครับผมสวัสดีครับ
ครับผม